ครับสวัสดีครับ วันนี้ขอเปิดตูดเปิดตูดอ่าเปิดตูดแล้วกันนะครับวันนี้ โคตรหล่อหล่อมากครับเดี๋ยวนะจะบอกให้คือลำนี้จริงๆแล้วเป็น สองพันยี่สิบสอง นะตัวเตี้ยจะเป็นลำแรกของน้าที่ เป็นแพนด้าเป็นแพนด้าจัดเต็มโอ้โหแค่ชุดนี้ก็หล่อแล้วครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว iron bar นะถามว่าทุกคนหลายๆคนถามว่าต้องใส่ทำไมครับสายซิ่งรู้จักดีครับว่า ต้องใส่ครับเพราะฉะนั้น คำว่าของมันต้องมีอ่าครับผมก็ สวยมากลำนี้ ก็ จัดไปเลยครับตัวหุ้มอ่า Kevlar นะฮะเป็นตัวลาย เอฟ วัน คือเป็นของ งอนซ่าคือน้าจะบอกให้นะคือตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเราจะใช้วิธีการสับนะฮะก็คือส่วนมากของที่ร้านน้าก็คือจะเป็นรถป้ายแดงมาเลยแล้วก็คือสับ สับนะคิดเฉพาะค่าหุ้มนะราคา แปดพัน บาท เอาของเดิมเราถอดให้น้าแล้วก็เอาเอาเอาของที่น้าหุ้มใหม่ก็เอาสับใส่เลยวิธีงานง่ายๆแล้วก็ คาร์บอนนะถ้าเป็นคาร์บอนนะน้าจะบอกได้เลยว่าคาร์บอน นั่งไม่ได้ครับ อันนี้นั่งไม่ได้แต่ว่าอันนี้นั่งได้เพราะว่ามันเป็นฝาเดิมฝาเดิมโครงสร้างเขาแข็งแรงอยู่แล้วถ้าเป็นคาร์บอน ไม่แนะนำให้ใส่ครับพลาดพลาดมาถ้าเกิดใครไปนั่งปุ๊บ เปิดรถเราแล้วนั่งปุ๊บจบเลยพังแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเป็นตัวของแท้แล้วก็งานหุ้มดีกว่านะฮะ ครับผมวันนี้ โคตรหล่อ สองพันยี่สิบสอง สายเตี้ยแพนด้า ประตูสี่บานฟิล์มใส แปลงหน้ามิวนะลำนี้ step ที่น้าทำก็อยู่น่าจะเป็นหน้าสองหลังห้าเป็น ดี วัน เอฟ ซี ล้อแท้เลนโซ่นะฮะหน้าสองหลังห้า ก็คือหลายๆคนน่าจะมองไปปุ๊บเฮ้ยทำไมหน้าเชิดๆคือจริงๆแล้ว สองพันยี่สิบสอง นะฮะถ้ากดหน้าสามนี่มันจะเตี้ยไปจะขับยากแต่ถ้าเป็น step นี้หล่อแน่นอนครับ ค่อนข้างที่จะจัดเต็มมากครับลำนี้ เจอแปลงหน้า MU-X เข้าไปด้วยครับแปลงหน้า MU-X ประตูสี่บานอะไรครบ โหลดหน้าสองหลังห้า ดี วัน เอส เอฟ ซี ล้อแท้ โอ้โห perfect ครับบอกได้เลย ก็เป็นลำแรกของนานะฮะสองพันยี่สิบสอง ที่ทำสไตล์แพนด้า สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นงานหุ้มนะงานหุ้มแต่ว่า มีอยู่อย่างเดียวคือที่เป็นฝากระโปรงฝาเพียวฝากระโปรงฝาเพียวเท่านั้นฮะงานเพียวก็คือเป็นงานม่อนซ่าเราจะสังเกตได้ว่างานม่อนซ่านะฮะเอ๊ะงานอื่นอาจจะถูกกว่าเอ๊ะทำไมม่อนซ่าแพงจังน้าการันตีได้ว่างานม่อนซ่านะขันน็อตสี่ตัวครับตบลงเป๊ะเลยครับ รูปรอยสันเข้ารูปเป๊ะครับไม่ต้องกลัวครับงานที่ถูกบางทีก็บิดบิดเบี้ยวๆมั่งก็แล้วแต่งานนะฮะถูกและดีไม่มีแน่นอนก็ลำนี้แปลงหน้า MU-X โอ้โหโคตรหล่ออ่ะมันหล่อมากอ่ะ มิว เอ็กซ์ แพนด้า อ้าว มิว เอ็กซ์ แพนด้า แล้วกันนะก็บอกไปก็คืออะไหล่แน่นๆอะไหล่เต็มๆ Defi วงมุดบูทเต็มหมดเลยนะทุกอย่างเต็มหมดเลยตัวนี้น่าจะเป็นตัว S แน่เลยปอน น่าจะเป็นตัว S เพราะว่าถ้าเป็นตัว S เราจะสังเกตได้ว่า สีมันจะสีขาวแต่ถ้าเป็น แอล ดี เอ ไอตัวมือเปิดน่าจะเป็นสีโครเมียม อ่าตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นครับตัวเริ่มต้นของ อีซู ตัวเตี้ยนะครับนี่เลยแล้วก็ใส่ท่อเม้งซังหน้าเพาหนึ่งใบครับเสียงลั่นๆเสียงเสียงพ่อมากเม้งซังปะเดี๋ยวฟังเสียงท่อหน่อย นี่เลยครับ นี่ ลั่นลั่นครับสเต็ปนี้ต้องหน้าเพาเท่านั้นครับถึงจะดังสวยดังเพราะดังหล่อคือเพราะละรถสเต็ปอีซูซูนะฮะถ้าเป็นสเต็ปนี้ ถ้าออกที่เดิมก็จะนั่นไปแต่ถ้าเป็นหน้าเพายังไงก็ดูหล่อครับ ลำนี้ก็เป็น มาจากอีซูซูอึ้งวันไต่แจ้งวนะเจ๊สายดันเหมือนเดิมนะฮะอีซูซูอึ้งวันไต่แจ้งวนะเจ๊สายดันเหมือนเดิมก็เป็น เอฟ ซี นะแล้วก็ เอฟ ซี เจ๊ ลำนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกับตัวเตี้ยนะฮะ ความสวยความหล่อหรือว่าใครอยากออกรถ จัดจบแบบนี้ทักเข้าไปหาเจ๊ได้เลยนะฮะเดี๋ยวเจ๊เขาจัดให้แบบนี้เลย ราคาไม่แพงราคาดาวราคาอะไรปุ๊บรวมดาวรวมอะไรปุ๊บ ไปคุยกับเจ๊ได้เลยครับก็วันนี้ โดยโดยรวม โคตรหล่อหล่อมากครับ อ่ากับ ดี วัน เอฟ ซี สองพันยี่สิบสอง แปลงหน้า มิว เอ็กซ์ แพนด้า แพนด้าครับ โคตรหล่อสำหรับตัวเตี้ยนะฮะแต่ถ้ามีตัวสูงมาทำลักษณะนี้เดี๋ยวน้าจะมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่ง ฮะสำหรับวันนี้ เดี๋ยวน้าจะมาทำให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ